สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันอีกนะครับ กับเปิด Project นะฮะ กับเพลงผู้ติดตามหรือว่า Follower นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะ ของ Hobby Elephant ครับ เพลงนี้ผมมีหน้าที่เรียบเรียงดนตรีและเสียงประสานนะครับ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวลองเปิดให้ฟังนิดนึงนะครับ มา
เจอกันอีกสักครั้ง
อ่ะให้ฟัง intro ก่อนนะครับ อย่างกลอง จะให้ดูกลองก่อน เป็นกลองแบบจำลองนะครับ เป็นเหมือนแบบจำลองแพดที่แบบกดกันนะฮะ แล้วก็เสียง synthesizer ก็ใช้เป็น เอฟ เอ็ม Piano ครับ ยุค แปดสิบ ซาวก็ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่ม layer ให้มันหน่อย ด้วยสองเสียงนี้นะครับ แล้วก็จะมีมาริมบ้าโผล่เข้ามา ไอ้ตรงลายเนี่ย ผมจะเล่นพร้อมกับกีตาร์นะครับ เดี๋ยวสโลว์ให้ฟัง คือกีตาร์มันจะมีสูงกับต่ำอะครับ อันนี้เสียงสูง แล้วก็เพิ่มออกเทปต่ำลงไป อันนี้ต่ำ ให้มันผสมกับอันนี้ อ่า ลองดูอีกทีนะครับ มาริมบ้า ส่วนเบสก็เดินธรรมดาเลยครับ จะมีลายกีตาร์ที่แบบตอดๆหน่อย ลายนี้ เพิ่ม layer ให้มัน แล้วก็ลายนี้ด้วย เดี๋ยวให้ฟัง นี่อันนี้ ฟังใหม่ แล้วก็จะมีกีตาร์อะคูสติกนะครับ กีตาร์โปร่ง นิดหน่อย ลองฟังดูครับ เป็น part rhythm นะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเปิด part rhythm ให้ฟังทั้งหมด
ใจให้กัน
ตรงนี้จังหวะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันจะไปเปลี่ยนตรงช่องตรงท่อน
รู้
ช่วง pre hook อะครับ มันจะไปเปลี่ยนจังหวะหน่อย เดี๋ยวผมเปิดดนตรีให้ฟังอย่างเดียวนะ อันนี้เพิ่ม shaker เข้ามาละพอถึงช่วง pre hook มันจะเปลี่ยนจังหวะ แล้วก็เข้า hook นะฮะ จะกลับมาจังหวะปกติ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูว่าตรงนี้ผมทำอะไรไป อย่าง pre hook ก่อน เมื่อกี้บอกเปลี่ยนจังหวะใช่ไหม ลองฟังกลอง ตรงกลองอ่ะผมไม่ได้เปลี่ยนจังหวะ แต่จะมาเปลี่ยนจังหวะตรงเครื่องอื่นมากกว่าเครื่อง rhythm อื่นอ่ะ เช่นเอ่อเบสกีตาร์หรือว่าเปียโนอ่ะ แต่จังหวะกลองเหมือนเดิมนะ ลองฟังแค่เปียโนก็ได้ ฟังเปียโนดีๆ จังหวะกลองเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตัว rhythm อื่นอะจังหวะมันก็เปลี่ยนนะ feel มันก็เปลี่ยนนะ ส่วนท่อนคอรัสท่อนฮุกก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นลายกีตาร์ใต้ฟ้านะครับ ตรงนี้ เพิ่ม shaker ไปนะครับ แล้วก็จบ hook จะเป็น outro ต่อมาเป็น outro นะครับ แล้วก็จะเป็นแรปนะฮะ ตรงนี้ผมพยายามที่จะทำให้มันเป็นเหมือนเสียงแผ่นเสียง แต่ว่าเราไม่มีแผ่นเสียง แล้วก็ adapt เอาโดยการเอา pick อะไปขูดกับสายกีตาร์ เสียงมันจะประมาณนี้ adapt หน่อยนะครับ รวมกันก็เป็นอย่างนี้ ได้ยินไหม และเปลี่ยนจังหวะ เพลงนี้จังหวะจะเปลี่ยนค่อนข้างเยอะกว่าเพลงก่อนๆหน่อยนะครับ แล้วก็เข้า pre-chorus ก็จะเปลี่ยนอีก อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวก็เข้าฮุก แล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนจังหวะเป็นจังหวะ normal ประมาณนี้ แล้วก็ outro เหมือน intro ครับ ประมาณนี้ครับผม ให้ดูกันไปแล้วนะครับ กับเปิด Project เพลงผู้ติดตามหรือว่า Follower นะครับของเอ่อ Hobby Elephant นะครับ ลองไปติดตามมันดูนะครับ เพลงนี้ส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับ ใน part ของดนตรีนะฮะ ก็สนุกครับตอนทำ ใครไม่ฟังลองไปฟังได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะถามอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เจอกัน